ทำไมผ้า cotton เบอร์ สี่สิบ จึงไม่นิยมมาทำเสื้อยืดกันนะครับ ผ้า cotton no สี่สิบครับหรือเบอร์ สี่สิบ จะมีเบอร์เส้นด้ายที่สูงเกินไป จึงพบเห็นได้ไม่มากนักในท้องตลาด ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าที่ต้องสั่งทอขึ้นเป็นพิเศษ เพราะกระบวนการในการผลิตปั่นเส้นด้ายให้เส้นด้ายมีขนาดเล็ก ต้องอาศัยเครื่องจักรและการผลิตที่ยุ่งยากซับซ้อนพอสมควร จึงมีต้นทุนที่สูงในการผลิต เมื่อนำมาผลิตเสื้อยืดก็จะมีต้นทุนที่สูงมาก และหากบวกกับต้นทุนในการส่งให้โรงรับสกรีนเสื้อเพื่อสกรีนลาย ราคาต้นทุนก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ผ้า cotton เบอร์ สี่สิบ มักจะนำมาเป็นเสื้อผ้าสำหรับเด็กอ่อน หรือเสื้อที่เน้นความบางเป็นพิเศษ ทั้งเรานะครับมีเสื้อยืดสำหรับทุกคน รับผลิตรับสกรีนงานโฆษณา เสื้อทีมเสื้อรุ่นเสื้อพนักงานมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ เฉดสี ราคาโรงงานแน่นอนไม่จำกัดจำนวน แล้วก็ฟรีค่าบล็อกฟรีค่าออกแบบ ซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีส่วนลดอีกด้วยนะครับ